ครับ โซ่แค้นมาก่อนนะ ป้า โอละโน อย่าอยู่ใกล้กันบ่แค้น เออแล้วมาสาธุสาธุสาธุผมขอกราบพระพุทธขอให้ปองปัญญา ทำภาษาสดาให้น้ำพกน้ำหอ คุณพระสงฆ์นอพอให้น้ำกังน้ำบัง คุณผู้ตั้งทำบังสั่งขังนำสู้ให้น้ำยุงให้น้ำซอยยำลำ รอง โอ ละนอ พระคุณ เอ๋ย เอาโยมาแค้นโย สืบสานวัฒนธรรมไทยอีสานพี่น้อง เสียงลำแล้วก็เสียงแคนขึ้นมายกแรกแหกหมานใส่แคนซะก่อนพี่น้องเป็นการใบออย่อคู่ ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่า เสียงแคนวันผู้เบาซ้ำน้อย แม่นว่าเดินหายแม่นว่าเดินหายขันมือสิบนิ้วสิคือเทียนใส่สองมือสิบนิ้วสิคือเทียนใส่สองไปเทียนทองถูกไตย่อไว้ที่สูงขอให้รู้ลำมวนลำดีขอให้รู้ลำมวนลำดีสมองมีปัญญามาก่อนจะมีคางทางคุณน้อยให้นำย่อแกงคมทางคุณน้อยให้นำย่อแกงคมชมคาถายาของสมองละเนียนละเอไวเทพไทยผูดเนาอยู่บนสูงบายเทพไทยผูดเนาอยู่บนสูงให้มาจุงหัวคิด อันเพิ่นให้กล้วยนี่หมายความว่าจังไหนเนาะ <laughs> โอ้ยมันเพิ่นเห็นเฮาเป็นลิงบ่วันนี้ โอ้ยหมอแค้น เพิ่นว่าหมอแค้นคือลิงบ่จังไหนเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผม ตอนนี้เพิ่นให้กล้วยจังไหนเพิ่นจะให้ใบเศร้าตัวเนาะ ใส่ก่อนครับ โอ้ เพื่อนให้กล้วยน้อยเพื่อนว่าหมอแค้นกล้วยน้อยว่าซั่น <laughs> ซ้ำกล้วยนี่ล่ะแล้วว่า <laughs> แม่นอยู่ว่าหมอแค้น
น้อยก็สิคุยคือเก่าหันตัว
ว้าย มันกับแมนอยู่ ถ้าให้กล้วยใหญ่แสดงว่าเพิ่นอ่านกินบานใหญ่เด้ <laughs> อันนี้ให้กล้วยน้อย บายเทพไทยผูดเน่าอยู่บนสูงให้มาจูงหัวกีฬาซอยปองน้ำปองทำนองนั้นนี่คือพินสามสายฟังแล้วแสนมวนบายทุกส่วนทางคุณพ่อแม่นั้น แม่นั้นเนี่ยมาคำลามแยงเสียงอยากแหงให้ฟังมวนนวลหูเสียงอยากแหงให้ฟังมวนนวลหูให้คนดูคนชมสากันดังกองคุณของท่านธรณีเจ้าแม่คุณของท่านธรณีเจ้าแม่ให้มาแล่ลำคะคุณโนพ่อกูผู้เพิ่นได้สอนสั่งผมมาผู้เพิ่นได้สอนสั่งผมมาบาดเวลาผมล่ำไม่เลียนไหลคือน้ำยามผมโอโอละน้อให้ของยามผมโอโอละน้อให้ของทำน้องลำจังสีดีขึ้นกว่าเก่าโอยกเสเก่าเสียบอนพอยอคู่ยกเสเก่าเสียบอนพอยอคู่ให้คนดูคนชมอยู่นำจนเก่งยามแสดงให้คนตบมือให้เป็นแรงใจงอนุ่มคนอยู่สูงคือพาอินอยู่ฟ้าให้มาคำซอยสู้บอลบอกหูก็ให้ฟองปัญญาบอลบอกหูขอให้ฟองปัญญาเวลาลำเดินให้ของงามย่ำปอนย่ำเดินก่อนให้คนสรรเสริญย่องว่าเสียงท่องลำมวลสาตัวเด้อเสียงเองวนวนขึ้นคือของกาแสนทุกตัวแฟนคนสาปรากฏทุกตัวแฟนคนสาปรากฏบาคุณบนลำดีท่าที่พ่อแล้วอีกอย่างหนึ่งสาวมาเห็นอยากเอาแนวสมไว้ไปสิงกันเสียงสาเมื่อเวลาผมขยับท่าฟอนท่าฟอนเนี่ยคนย่องบางำใบถูกกรรมรัตนะทั้งสาม หมายถูกกรรมรัตนะทั้งสามผมก็ตามร้อยคู่ให้สื่อเสียงลอยฟ้าเวลาฟ้อนได้เดินก่อนออกแอนเวลาฟ้อนได้เดินก่อนออกแอนแฟนแฟนลูกฟ้อนลงย่อนใส่น้ำคำก้าวเอินสวอนว่าหาคุณคำก้าวเอินสวอนว่าหาคุณเนตน้ำหนุนน้ำกุ้มสู่ทางไหลทางคนทางใต้ไหลโหมสมสาอีกจังหนึ่งเวลาสมสายตาสาวหมอลำจังสีเขาญาติอ่อนขามยำขาเอินออกปองของขังย้ำขาเอินออกปองของขังทางคาถาลีท่องให้ซอยแนบน้ำด้วยอมนาตัวนี้ยมมาเป็นผมแม่สุมสาวมีพอเอ้ยพอแม่เอ้ยแม่ลำมวนเสียงดีให้คนฟังได้ยองบัดอีลดลื่นเขาลื่นเขาให้ดีลดลื่นเขา อันนี้ใหญ่ในจักหน่อย เอาขึ้นมายกแรกแหกหมานพี่น้องถือโอกาสนี้สิบนิ้วของกระผมขุนพล ต้นแก้วขอกราบน้อมนมัสการหลวงพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ต่อรองกันลงมาครับคือแม่เจ้าธรณีเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองซึ่งเพิ่นมาเป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ทางวัดว่าอารามบ้านก็เฮากับว่าใดเนาะแม่เนาะที่จะเริ่มบ่ได้เมื่อนี้คือคุณพ่อคุณแม่ผู้ที่เป็นศรัทธากับทั้งฝ่ายผู้มาฟังลำฟังหลี บ่ายทั้งน้องทั้งพี่เฒ่าแก่ขุนสารบ่ายครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกรูปมันได้เว้าบ่ถือใครจะเฝ้านินท่าธรรมนาพี่น้องเพิ่นว่าสีขายอมผาดนักปาดยอมหลงหุงคำถือบวงบาทมาโตฉลาดเขานั้นไปแหงแหลมมีฉะนั้นผมคุณพลมาเมื่อนี้ต้องขอออกเนื้อออกโตไว้สักก่อนเด้อพี่น้องเด้อเว้าเรื่องการร้องการรำเนี่ยเอาแน่นอนบ่ได้พี่น้องเป็นมากันมือในลำมวนมือน่ะละเสียงดีแต่บางมือคนตีว่าลำบอกเขาทาแนวเอาเสียงมาว่าแล้วแต่ก็เป็นบางมือฝ่าจนเห็นคอพึ่งซ้ำไก่แต่ว่ามามือนี้พี่น้องเป็นบุญอย่างงานหยังอันนี้แม่นผู้ขาคุณพ้นบอบอกเบาๆพี่น้องคือสิเขาจำเขาใจกันดีอยู่แล้วเนาะแม่เนาะมามือนี้แม่นหมอลำเบาๆแจ้งเหตุแจ้งผลหนึ่งมาเบิดสุคนคงหูกันทั่ว คอนี่แม่นอยู่ตัวน้องพี่น้องวงบ้านบ่อาแต่ตัวหลานลำโคแจ้งข่าวสถาเพิ่นต้องเล่าบ้านไก่บ้านไก่มีการแกกลงไปเรียนเชิญชาวญาติบามื่อนี้เจ้าภาพมาบอกทันทีว่ามีหมอลำดีสันตัวเพิ่นเล่าพวกพี่น้องหูข่าวมาพร้อมโมทนามื่อนี้บอกเขาเอาตัวเข่าขันทาขันที่บาทลำบดีอย่าเผาเงินมาดาให้พี่น้องคิดว่าลูกหลานของตัวอย่าสิเฝ้าโมโหฟาดคอนมาใส่มองทางลำนี่บ่แม่นของง่ายมันยากหนักยากหนาขั้นถือใจศรัทธาพระพิใจผู้อื่นแนวคนฟังเป็นหมื่นเป็นร้อยเป็นพันจังบ่ตัวของหลานขอย่อมไว้ก่อนไปล้ำแต่ละบอลมันกับบ่คือกันพี่น้องบางหันกับเสียงใสบางหันกับเสียงแหบลำกับพ่อแอบแอบแนวข้อสินข้อหนังบ่แม่นข้อระฆังตีดังแมงแมง ข้อสินข้อหนังมาลำดอกอ้อ เออ ข้อละครั้งน่ะตีย่ำได้กับแมงแมงย่ำนั่นเบิดว่าเออมันมีแหบมีโคเป็นของธรรมดาแม้แต่กินเหล้าโทมันก็ยังแหบเปิดว่า ว่าหันหมอแค้นแบ่งปิกใหญ่โพดเหล่าไข่ออกโอ้ยว่าแม่นสลางหัวเทพมันบ่แม่ได้หมูกว่าซ้ำตัวหมอแค้นมาเด้อเสียงเด้อ เอามื่อนี้พ่อกับนางเอกสาวพี่น้องหมอลำดอกอ้อจันเมืองหรือว่าดอกอ้อเพลงดีเป็นแม่นผู้เดียวกันอยู่เด้เนาะ ผู้เดียวกันพี่น้องเป็นจังไดก็ตามสร้างมื่อนี้มาพ่อผู้กับงามผู้ขาคุณพ้นคือสิบ่เมื่อยหรอกว่าเนาะเบ้ยหมอลำดอกอ้อมาพ่อกันมื่อนี้ก็งามคือเก่าจับมือไปซะก่อนบัดนี้ ก่อนสิไปหนามาหลังคอย คอยย่านเจ้าไหม มันคนละอย่างคนละอย่าง มือคอยผ่านการขาเชื้อมาแล้ว <laughs> บ่ต้องย่านโควิดจ้ะ โอ้ย่านอยู่สมองมาลำดอกอ้อ เอ้ยตายเธอเดียวเท่านั้นตัวเนาะ <laughs> เอาเป็นอะไรก็ตามสร้างมานี่คอยครับเจ้าบ่พันโกรธพันเกียรติกันเด้อมาลำดอกอ้อเด้อบ้างกฎกติกากันไปซะก่อนคอยว่าเจ้าเจ้าว่าคอยเป็นของธรรมดาเปรียบเสมือนสาดน้ำซะกันมานี่คอยบ่เปียกเจ้าต้องเปียกคอยเปียกน้อยเจ้าต้องเปียกหลายเพิ่นว่ามาวันนี้น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ามัจฉาพึ่งวารีเพิ่นว่าแต่ว่าหมีก็ต้องพึ่งใจนะจ๊ะ ต่างคนต่างอาศัยซึ่งกันและกันมื้อนี้มาลำดอกอ้อคอยกับเจ้าสู่กันบนเวทีแนวไหนสีมวนสีซื่นพระกัญญาลงไปเฮาเออแนวไหนสีมวนสีพื้นแต่ว่าโอ้ยมื้อนี้เอาไปตามเป็นระยะระยะ เออ เอาเปลี่ยนได้ก็ตามสร้างบ้างกฎกติกากันแล้วพี่น้องย่านเล่าไหมเสยได้อีเมเออบัดห้าเด็กมาจะน้อยมันหลายขึ้นแล้วคุบเปิ้นถึกนุ่มกับยาตีเด้อบ่นี้เด้อเอาก็ยังว่าว่างกฎกติกาเนาะ คุบเปิ้นถือก้นกับยาตีถือหมีกับยาบากถือซะว่ามีแหงนำกันซะตัวสปอร์ตในแม่น้องสาวมาล่ำเนาะ สั่นเนาะ เมื่อนี้ดีใจน้ำคณะเจ้าภาพศรัทธาเพิ่นได้สร้างน้ำกระทำบุญนี่ล่ะคุณแม่เพิ่นว่าคำว่าบุญบุญนี้ แล้วเพิ่นยังว่าคำว่าบุญบุญนี้พระลามี จังใด โอม ลาคุณพ่อคุณแม่เอ้ยขั้นบุญหลาย จังได้รวม ทำบุญสร้าง แม่นห่วมกัน ว่าเด้อนอโอ้ย โอ้ย ละนอ ลาคุณพ่อคุณแม่ทำบุญมื้อนี้มีแต่ความสุขได้แม่เด้อคณะเจ้าภาพศรัทธาทำบุญมื้อนี้ให้มีแต่ความสุขอันตรายภัย ทุกอย่าเบียดเบียนมาเวียน ไก่และสิ่งจะทำบุญไว้เป็นบันดาลให้มัน สาธุเด้อสิ่งจะทำก่อสร้างให้บุญคำแม่เหลี่ยมงำแม่นมาเจ้าสิมุ่งประสงค์สิ่งแนวใดให้สำเร็จลงไปสู่ประการเด้อทานละทำบุญแล้วให้ไหลขึ้นหลายกว่าเก่าละสาธุเด้อทำบุญแล้วให้ไหลขึ้นหลายกว่าเก่าเต็มกระเป๋าคือหยาดใบคือหยาดใบ ม้วนใบแบ่งได้หยาดมอน ยามนอนนั้นเนี่ยปันดีเลขแม่นเด้อแม่เด้อได้ตัวดีแกนแกน ซื้อถือรถเตรี คนใบแบง ใส่รถยนต์พุนเดินนายสาธาเอ้ยโอ้ย โอ้ยเดินนาย เด้อ เมื่อนี้เจ้าภาพศรัทธาของเฮาได้สร้างน้ำกระทำบุญสละเข่าสละของสละเงินสละทองสาธุเด้อเมื่อนี้ท่านไปเบิดเป็นแสนเป็นหมื่นขับหอดมืออื่นให้ไหลมาเทมาเป็นแสนเป็นล้านขอให้ลำลำได้รวยรวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งๆขึ้นเด้อเจ้าภาพศรัทธาของเฮาขอเสียงตบมือสวดๆเป็นเกียรติแก่คณะเจ้าภาพศรัทธาของเฮาแต่หนึ่งครับผมเด็กมากจังหน่อยจังอัญเชิญดวงวิญญาณมารับกองบุญกองกาลกุศลมื่อนี้คุณพ่อของเฮาผู้ที่ลมเสียหายตายเสียจากญาติพี่น้องเหตุบุญหาคุณพ่อจันดี ลาลีเนาะครับเนาะสาธุเด้อขอวิญญาณเจ้าผู้ตายไปจงหูเมื่อเด้อคุณพ่อจันดีเด้อขอวิญญาณเจ้าผู้ตายไปจงหูเมื่อมูทนาเอาน้อมเอาถอนยาเสลืมมือเสาตอนตักบาตรจังหันคุณพระสงฆ์สังโฆพระสิทธิ์ทรงพรตอนท้ายขอวิญญาณเจ้าขึ้นสู่สวงสวรรค์ยาสิมีภัยพานเคาะเข็นเด่นตองให้ได้ไปถึงห้องฝูงมารจะมาพาให้ได้ขึ้นสู่ชั้นฟ้าสวรรค์พุ่นบนหมายเด้อพอเด้อครับเด็กจะหน่อย จังมารับกอง กองกลากุศลเอิญเพิ่นมารับเอามาแค่เขาเดินก่อน